สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ยามเที่ยง สี่สิบ นาทีนะครับ วันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม ครับ มาดูที่ Facebook คุณหมอเหรียญทองแน่นหนานะครับ คุณหมอเหรียญทองแน่นหนา ซึ่งตอนนี้ผู้กองปูเค็มเนี่ยก็ได้ย้ายมาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณหมอเหรียญทองก็ได้โพสต์ Facebook เมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าร้อยเอกทรงกฎชื่นชูผล ย้ายมาถึงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณหมอและบุคลากรจะดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี ท่านทั้งหลายไม่ต้องกังวลนะครับ วงเล็บพี่เหรียญจัดให้ พลตรีเหรียญทองแน่นหนา สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีมีผู้แชร์ไป สามร้อยแปดสิบหก ครับ สามร้อยแปดสิบหก ก็น่าสนใจก็คือ เรามาดูความเห็นหน่อยนะครับ ความเห็น ความเห็นนะครับ ก็มีท่านผู้พิพากษาชูชาติศรีแสงบอก ยอดเยี่ยมเลยครับ พวกเรารักใคร่กลมเกลียวกันอย่างนี้มีคนอกแตกตายกันบ้าง คุณเจริญขวัญบอกว่าขอบคุณคุณหมอที่สุดขอให้ผู้กองหายเร็ววันนะคุณดวงเดียวว่ากราบขอบคุณคุณหมอมากมาย สงสารผู้กองมากๆ มาถึงคุณหมอเหรียญทองแล้วอบอุ่นใจนะครับ คุณแรงว่าขอบคุณคุณหมอขอให้ผู้กองหายเป็นปกตินะครับ ขอบคุณคุณหมอมาก อย่างนี้สบายใจนะฮะ ก็แฟนคลับคุณหมอนะครับ ก็มีคนถามมาว่ามีเปิดรับบริจาคไหม คุณหมอบอกว่าโรงพยาบาลไม่รับบริจาคครับ คุณหมอน่ารักเป็นที่พึ่งของคนลำบากครับ ขอบคุณพี่หมอนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ผู้กองปูเข็มก็ถึงมือ อ่า คุณหมอเหรียญทองละ ย้ายมาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ แล้วก็ สี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สี่ชั่วโมงที่แล้ว คุณหมอเหรียญทอง แน่นหนา ท่านก็โพสต์สิครับ บอกว่าตามที่นายสมชายดวงสุวรรณพนักงานคอตเลอร์ ได้โคเลอร์นะ น่าจะเป็นโคเลอร์นะครับ ได้โพสต์ใน Spring News ถึงกรณีที่ร้อยเอกทรงกฎถูกทำร้ายร่างกายว่าน่าจะจัดให้หมอเหรียญทองบ้าง ใครรู้จักนายสมชายดวงสุวรรณหรือผู้บริหารโคเลอร์ ได้โปรดแจ้งให้ผมด้วย หรือทราบที่อยู่ที่ทำงานของมันโปรดแจ้งนะฮะ หมอเหรียญทองแน่นหนา สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ นาทีนะครับ โอ้โห คนเข้ามาบอก โอ้โห มีคน บอกว่าจัดหนักไปเลย อ่ะ เอาให้คลานไปเลย อ่ะ โอเคนะครับ แฟนรายการครับ ก็อัปเดตเรื่องของผู้กองปูเข็มนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลการรักษาของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนา แห่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ สวัสดีครับ